ค่ะ วันนี้สุดยอดมาก สนุกมากเลยค่ะวันนี้ สุดยอดไหมพวกเราสุดยอดมากเลย
สุดยอด
ดราก้อน
ปทุม
กาญจน
ปะกาญจนบุรี
ปทุมกาญจนบุรี เอฟ ซี ตื่นเต้นดีใจมาก
อะไรนะ
มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณนักเตะกองเชียร์ทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมเชียร์วันนี้เออมีความสุขมากจริงๆค่ะตื่นเต้นแล้วก็มี
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ดีใจมากค่ะ
ค่ะ และเราก็จะตามเชียร์แบบนี้ตลอดไปค่ะ
เอ๊
ถามอ่าผมถามถามหนึ่งในบ้านเกมในบ้านเกมหน้าจะไปไหม
ไป
ไป
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อมั่นใช่ไหมว่าจะไปทีสองได้
แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนค่ะ
ค่ะ ที่ไหนก็ไปได
ไป้ได้แน่นอน
แสดงว่าอันนี้ผมถามถามเล่นๆดีกว่า มีนักเตะคนไหนที่ชอบในทีมบ้าง
โอ
อ๋อ
โอ้เยอะ
้
อ๋อ
เลยค่ะ
เยอะเลยเยอะเลย
เยอะเลยค่ะ
อ่ะสักคนหนึ่งสัก
ทุกคนอ่ะไทยกะไทยกะ
ไปค่ะ
ไทกาตูมาอาตู
ตูมาอ่ะนาวินด้วยพี่
พี่เอ็ม
ค่ะ
ได้ทุกคนทุกคนทุก
อ่ะมีอะไรจะฝาก
พี่เก่งด้วย
คนเก่งทุกคน
มีอะไรจะฝากบอกถึงนักเตะพวกนี้ไหมครับ
ค่ะ ก็ให้สู้ให้เต็มที่รวมถึงโค้ชด้วยเนาะโค้ช
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ อาโค้ชค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แบบว่าสุดยอดค่ะ แล้วก็ทางสโมสรด้วยนะคะก็คือทุกคนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จของวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวน
โอกาสต่อไปก็สำเร็จเหมือน
ค่ะ
เอ่อพี่น้องชาวเมืองกาญทุกคนนะคะออกมาช่วยกันเชียร์แมตช์สุดท้ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะทีมบ้านเราเองเนาะเชียร์ใน
ค่ะ
ค่ะ
ในในสนามบ้านเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้
สุดยอดจริงๆค่ะสุด
เชียร์นะ
อ่
ยอดจริงๆค่ะเยี่ยมค่ะ
คะ
า
เยี่ยมค่ะ
วันนั้นไปนครศรีธรรมราชไม่ได้ไปไหว้พระนะคะไปเชียร์
เนี่ย
ไปเชียร์บอลค่ะ
เลยค่ะ ใช่ค่ะ